สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมการ จัดระเบียบกิ่งแก้วมังกรนะครับ ที่ เขาจะแตกกิ่งออกมาแล้วก็เขาจะ ยาวออกไปเรื่อยๆนะครับ แต่เราก็จะมาจัดแต่งว่า ให้เขาอยู่ด้านในของไอ้วงล้อนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เขาแตกออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเขาอยู่ด้านนอกของวงล้อนะครับเขาก็จะล้มลงอาจจะหักก็ได้นะครับถ้าเกิดว่า เขาเป็นผลแก้วมังกรออกมาเยอะๆแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาตัดแต่ง อุปกรณ์ของเรามีอะไรมั่งนะครับเราก็จะมีตัว กรรไกรนะครับในการตัดแต่งกิ่งของแก้วมังกรนะครับ เสร็จแล้ว ก็จะมี เศษผ้านะครับเศษผ้า ที่เราจะมาผูกรัด กิ่งแก้วมังกรนี้ให้มันอยู่ในวงล้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ เราต้องระวังหนามเขาหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าหนามเขา ทิ่มเนื้อเราเนี่ยโอ้โหเจ็บเหมือนกันนะครับ บางครั้งก็ต้องถอดถุงมือเนื่องจากว่าไม่สะดวก ในการใช้ถุงมือนะครับ เราก็จะใช้เชือก แล้วก็ใช้เศษผ้านะครับมา มัดรอบๆเพื่อที่จะให้กิ่งแก้วมังกรที่เขา แตกออกมานะครับ ให้เขายาวพุ่งขึ้น เข้าไปในระหว่างวงล้อนี้นะครับเพื่อที่เขาจะได้แตกออกมา ด้านนอกอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เสาตรงนี้ ผ้าที่ผูกไว้ขาดแล้วนะครับ ก็ทำให้กิ่งของเขา กิ่งนี้ล้มลงด้านข้าง เพราะนั้นเดี๋ยวเราก็จะจับเขาขึ้นนะครับ ตรงไหนที่ไม่ดีนะครับเราก็ตัดออกก่อน กิ่งตรงนี้นะครับมันยาวแล้ว ยาวทะลุขึ้นไปที่วงล้อแล้วนะครับ แต่ว่า อีกกิ่งหนึ่ง ตรงนี้ก็ยาวเหมือนกันเรารอให้เขา ยาว ออกไป นอกวงล้อนะครับแต่ส่วนตัวนี้ เราตัดทิ้งซะ ไม่ต้องเก็บไว้นะ นี่ครับตรงนี้ ถ้า ลำต้นของแก้วมังกรนะครับ ที่มัน มีกิ่งแตกออกมา ออกจากวงล้อแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เขาจะ วงล้อตรงนี้มันจะเป็นตัวที่รับน้ำหนักของกิ่งแก้วมังกรกับผลแก้วมังกรที่ออกมาตาม ตาของแก้วมังกรนะครับ เพื่อที่จะให้เขาแตกกิ่งใหม่ออกมานะครับ การปลูกแก้วมังกรก็จะต้องดูแลเอาใจใส่ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ นี่ตรงนี้แตก กิ่งออกมาแล้ว กิ่งเล็กๆนี่ก็ กำลังแตกออกมานะครับ นี่ครับกิ่งพวกนี้ที่แตกมาเนี่ยเราก็ต้องมาจัดระเบียบให้เขาใหม่นะครับเพื่อที่จะให้เขาแนบชิดกับต้นเสาเสร็จแล้วก็ให้เขา แตกกิ่งยื่นออกมานอกวงล้อนี้นะครับ นี่แล้วเราก็จะทำให้ ได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เขาแตกออกมา กิ่งนี้เกิดจากการหักนะครับ มันจะไม่ตายนะครับเดี๋ยวเราจะ มัดกิ่งตัวนี้ขึ้นไว้นะครับโอ้โห ตัวนี้ยาวแล้วทะลุ ล้อยางไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยว ผมจะจัดดูที่ว่า จะจัดยังไงได้มั่ง แต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปตัดกิ่งแก้วมังกรมากนะครับมันก็จะหักนะครับ ตัวนี้น่าจะเอาเข้าได้ เอาเข้าไปอยู่ในวงล้อ เราต้องหาช่องให้เขาขึ้นให้ได้นะครับ ที่ไม่ให้เขาหักมาก กิ่งด้านล่างนี้เราไม่ได้ใช้ ประโยชน์นะครับเราก็ตัดทิ้งซะ เพราะเราต้องการกิ่งแก้วมังกรที่ให้เขา ยาวทะลุวงล้อออกไปนะครับ แต่กิ่งออกมานะครับ มันก็จะเป็นระเบียบ แนบชิดกับเสาปูนนะครับ เสร็จแล้วเวลากิ่งเขา ยืดออกไปนะครับมันก็จะ ขึ้นทะลุ วงล้ออย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว วงล้อตัวนี้จะเป็นวงล้อในการรับน้ำหนักของ กิ่งแก้วมังกรที่แตกแยกสาขาออกไป กับผล แก้วมังกรที่จะเกิด ขึ้นมาในอนาคตนะครับ ครับกิ่งแก้วมังกร ที่ล้มลงมานี่นะครับเนื่องจากว่า ผ้านะครับเศษผ้าที่เราผูกมัดไว้นะครับมันหมดสภาพแล้ว ก็ทำให้ผ้าขาดนะครับทำให้กิ่งแก้วมังกรนั้นล้มลงไปลักษณะนี้แต่ถ้าเกิดว่ากิ่งแก้วมังกรไหนนะครับที่ยื่นออกไปจากวงล้อแล้วนะครับเสร็จแล้วก็แตกกิ่งก้านสาขาออกมา ก็จะไม่ล้มนะครับเนื่องจากว่าเขาอยู่ในวงล้อแล้วผ้าเศษผ้าที่เรามามัดไว้นั้นก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ แต่ ถ้าเกิดว่ากิ่งไหนที่ ยังไม่มีกิ่งที่จะยื่นยาวออกไป ในวงล้อนะครับก็จะทำให้ ล้มกิ่งแก้วมังกรล้มลงมาลักษณะนี้นะครับ เพราะนั้นเราก็จะต้องมีการจัดระเบียบกิ่งแก้วมังกรด้วยนะครับไม่ใช่ว่า เราจะ ปล่อยไว้ถ้าปล่อยไว้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะดู ต้นแก้วมังกรทุกต้นนะครับว่า มีความมั่นคงแน่นหนาหรือว่า กิ่งแก้วมังกรนั้น อยู่ในวงล้อหรือไม่นะครับถ้าไม่อยู่เราก็จัดระเบียบให้มันอยู่ด้านในซะนะครับ แก้วมังกร ถ้าใครปลูกนะครับก็จะต้องดูแลหน่อยนะครับปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้นะครับ ต้องมีการจัดระเบียบอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะให้เขา เจริญเติบโตแตกกิ่ง ก้านสาขาออกไปนะครับ นี่ครับกรรไกรช่วยตัดแต่งกิ่งแก้วมังกร ถุงมือ หนาหน่อยป้องกันหนามของเขาที่จะทิ่ม เนื้อเรานะครับ มันช่วยเราได้ เสร็จแล้วก็จะมี ผ้า ที่เราตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับเพื่อที่จะมา ผูกกิ่งแก้วมังกร เข้ากับเสารั้วเข้ากับเสาปูนนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้ อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกัน ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ